อ่ะหายแล้ว โอเค เมื่อกี้น้าหมีแม่งส่งอะไรมา เขาบอกว่าเขาจะมีเคอร์ฟิว 24 ชั่วโมง ควยละมึง แล้วไอ้นี่อะไรจะทำยังไง กูคงไม่ตอกไข่ให้แมวกินเลยนะ ใช่ป่ะ แล้วเซเว่นมึงจะปิดไหมไอสัตว์ หืม ใช่ไหม โอ้โห แต่ละประกาศ มีควายเป็นนายกนี่กูปวดหัวชิบหายเลยเว้ยนะ ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วกูเอาแมวมาเป็นนายกแทนดีไหมเนี่ยหืม หืม ใช่ไหม ไอสัตว์มึงสงสารสารแมวตัวนี้บ้างเปล่าไอ้ควาย ใช่ปะ เนี่ย ถ้ามึงประกาศไปเซเว่นมันจะปิดไหม ถูกเปล่า เออ มึงก็คิดอะไรไหมเนี่ย เออ ไปแล้ว